สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้
ลูกพระธาตุหลานพระธรรมนะครับ
พามา ชมวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับผมในวันอาทิตย์นะครับผมวันหยุดนะครับผมก็ เรียกว่าเป็นช่วงที่ประสงค์นิกรชาวไทยก็ รู้สึก
เชิญได้ครับทุกท่านทุกคนเลยครับ
เศร้านะครับผมก็เลย
ไม่ว่าท่านจะมาจากไหนก็ตามนะครับ แห่งหนตำบลใดก็มาทำบุญกันได้
งด จัดมหรสพหลายๆอย่างนะครับผมตามที่เราได้ทราบกันนะครับผมวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชม
นะครับเชิญได้เลยเด้อ มาฮอดวัดพระธาตุเชิงชุมแล้ว นะครับ
รอบวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับผมกับพุทธศาสนิกชนนะครับผมเป็นวันหยุดนะครับผม มาจากต่างจังหวัดนะครับผมหลายๆท่านก็ มาชมความสวยงามนะครับผมนะ
เชิญได้เลยครับถวายน้ำดื่มถวายสังฆทานครับถวายพระคุณเจ้าด้านในนะ
ก็จะมี
ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ
ผู้ดูแลวัดหรือมัคคทายกวัดนะครับผม
และอาจตั้งถวายสังฆทานตามได้
นี่ครับผมมีลูกหลานนะครับผมน่าจะ
ไม่ต้องไปทำเลยครับ
มาจากต่างจังหวัดนะครับผม
ทำเลยเลย
มาไหว้
นะครับ
ขอพรวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับผม
เชิญนะครับเชิญเลยเชิญเลยพี่น้องนะครับทุกท่านทุกคนเลยครับ
นี้ อันนี้ก็คือรอบๆนะครับผมพระธาตุเชิงชุมนะครับผม
ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับนางจักรศรีบุญเกิดลำ นะครับพร้อมครอบครัวนะจากอำเภอเมืองสกลนครนะครับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาถวายกระเบื้อง1 แผ่น100 บาทขออนุโมทนาสาธุเงินไหลนองทองไหลมา
ตอนนี้ก็บูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนขององค์พระธาตุนะครับผม
นะสาธุสาธุสาธุ เชิญได้ครับเชิญมาเลยครับทำบุญทำกุศลกันนะ
อากาศก็พอดีเย็นสบายนะครับผม
ครับเชิญมาเลยครับเชิญเลยครับสาธุเด้อเขียนชื่อก่อนเด้อต้องเขียนก่อนครับเขียนชื่อก่อนนะครับ เขียนเลยครับ นะครับทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วไปลงนามถวายอะไรด้วยนะครับลงนามถวายความอะไร นะครับ นะครับสมเด็จแม่ของแผ่นดินเรานะครับ เชิญได้เลยครับไปลงนามถวายความอะไร นะครับที่ศาลาการเปลี่ยนด้านหลังนี้นะครับพร้อมกับถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพนะครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับทั้งหมดเขียนชื่อเลยเด้อเขียนก่อนครับ ก่อนนะจะเพิ่งหย่อนตู้นะเขียนก่อนครับ
เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมรอบบริเวณวัดนะครับผมด้านนอกนะครับผม
ครับเชิญเลยครับ เขียนเลยครับ
นี่ก็จะเป็นอุโบสถนะครับผม
เขียนชื่อเลยนะครับ เขียนได้เขียนได้ นะครับ
นี่หลังเก่านะครับผมแต่ว่าบูรณะใหม่นะครับผม
ชื่อเลยครับ นั่งได้นะครับชื่อเลยเด้อ
ก็จะมีสิงโตนะครับผม
นะครับสะดวกได้ไม่เกิน150 กิโลนั่งได้ เลยครับ แวะมาครับทำบุญทำกุศลกันครับพี่น้องครับ เชิญนะครับเชิญทุกท่านทุกคนครับ ฝากชื่อไว้เป็นบุญฝากนามสกุลไว้เป็นทานเด้อ นะครับจะได้อ่านประกาศชื่อเสียงเรียงนามของท่านไหน
เดี๋ยวไปชมข้างในนิดนึงนะครับผม
นะครับมากราบมาไหว้พระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อพระบุญแสนแล้ว นะ ชื่อได้ขนาดเรื่องวางใส่วางใส่ขนาดของพระอธิษฐาน อธิษฐานเลยนะครับ
นี่นะครับผม ก็เป็น อุโบสถนะครับผมก็จะมีรูป เล่าเรื่องราวของ พระพุทธศาสนานะครับผม ก็ เป็นหลวงพ่อพระองค์แสนนะครับผม พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนครนะครับผมวันนี้ขอนำเสนอ ความสวยงามของวัดพระธาตุนะครับผม
เรื่องวิไลลักษณ์ นะครับขอครอบครัว
เชิงชุมนะครับผมวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนครนะครับผม ชมความสวยงามของ ภาพนะครับผม ก็วัดนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้ เข้ามาชมนานแล้วนะครับผม ในหลายๆคลิปนะผมก็ไม่มีโอกาสนะครับผมนำเสนอนะครับผม วันนี้ มีโอกาสก็ขอนำเสนอภาพ นี่ครับผม สวยงามมากนะครับผม
อ๋อ นะครับคุณอา นะครับคุณอานะครับอารัมภานุ นะครับ จากบ้านนำโชค 999 นะครับ
ก็จะมีเสียงวลี เสียงบรรยายนะครับผมของ
ร่วมนะครับ
ผู้ดูแลวัดนะครับผม
400 บาทนะอนุโมทนาสาธุ
กับญาติโยมที่มา
นะครับ
ร่วมบริจาคนะครับผม
สัมมา นะสาธุสาธุสาธุเชิญนะครับทุกท่านทุกคนเลยครับขอต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ลานบุญวัดพระธาตุเชิงชุมครับวันนี้
ก็ คลิปนี้ขอนำเสนอเท่านี้นะครับผม
เชิญได้เลยครับ เชิญได้เลยนะครับ
ของรูปหลวงพ่อพงแสนขอกราบ
ที่
ท่านซะก่อนนะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตาม จากหนุ่มสกลคนหนองหาน สวัสดีครับ